สวัสดีครับ ลูกเกษตรนะครับ2020 ครับ วันนี้เรามาอัปเดตนะครับ ตอนเช้าๆเลย ตอนนี้ประมาณ สัก7 โมงแล้วนะครับ7 โมงแล้วมาถึงที่ เกี่ยวหญ้าแล้วนะครับ ผมออกจากบ้านมาประมาณสัก6 โมงนะครับ6 โมงกว่าๆนะครับ วันนี้ก็ขี่ซาเล้งมาเหมือนเดิมนะครับ ขี่ซาเล้งมาเหมือนเดิม เมื่อวานนี้ผมได้มาแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ หญ้านะครับ อันนี้ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ขึ้นตามธรรมชาติเป็นหญ้าแซงนะครับ แล้วก็หญ้ากินนีนะครับ หญ้ากินนีก็สังเกตดูจะไม่เยอะนะครับ อาจจะเมล็ดพันธุ์นะครับเขาติดมากับรถไถนะครับ รถไถ พอเขามาไถ ตรงนี้นะครับ เมล็ดพันธุ์เขาก็ร่วงเขาก็เลยเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ สำหรับนะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่เลี้ยงวัวนะครับ ที่เลี้ยงวัว แล้วก็หญ้าที่ปลูกไว้นะครับหญ้าที่ปลูกไว้หรือ ไม่ได้ปลูกหญ้าไว้นะครับ ก็ นี่ครับ แหล่งที่ ชาววัวหรือคนเลี้ยงวัวเขาต้องมาหาก็คือหญ้าตามธรรมชาตินะครับ ตามสวนตามไร่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่สวนของเรานะครับ ก็มาหาตาม คลองน้ำนะครับ ห้วยตามธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะเป็นสวนยางนะครับ สวนยางของน้า เมื่อกี้นะครับเขาเห็นรถผมจอดอยู่ในสวนเขานะครับเขาก็เลยเดินลงมาถามดูว่ามาทำอะไรนะครับ ผมว่า ขอหญ้าไปให้วัวหน่อยนะครับเขาก็อนุญาตนะครับ อนุญาต ให้ เกี่ยวได้เลยนะครับ ให้เอาให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เขาอยากให้สวนเขาโล่งๆนะครับ โล่งๆอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยอนุญาตให้เราเกี่ยวเอานะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ น้าอีกคนนึง ไม่ได้มาด้วยนะครับ นี่ หญ้ากำลังสวยเลยครับหญ้าสวยมากนะครับ เป็นหญ้า กินนีหญ้าแซงนะครับ แล้วก็หญ้าดอกขาวนะครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงวัวนะครับ ก็หญ้านะครับก็สำคัญที่สุดนะครับในการเลี้ยงวัวนะครับ วัวนะครับซื้อตอนไหนก็ได้นะครับซื้อตอนไหนก็ได้นะครับแต่หญ้านะครับแต่หญ้าต้องสำรองนะครับต้องปลูกไว้ก่อนนะครับต้องปลูกไว้ก่อนถ้า ปลูกหญ้านะครับแล้วก็ ไม่ทันนะครับโตไม่ทันนะครับก็ เราต้องออกมาหาหญ้าแบบนี้นะครับนะเหมือนผมเนี่ยครับ หญ้าที่ปลูกไว้ไม่พอนะครับไม่พอกับให้วัวกินนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็หน้าแล้งด้วยนะครับหน้าแล้งหญ้าที่ปลูกไว้ก็ โตช้านะครับโตช้าไม่พอให้วัวกินนะครับก็ต้องได้ออกมาหาตามแหล่งธรรมชาตินะครับนี่แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยสวยๆนะครับ นี่ วันนี้ก็ เอาซาเล้งคู่ใจมาเหมือนเดิมนะครับเอาซาเล้งคู่ใจมาเหมือนเดิม นี่เดี๋ยวพามาเดินดูหญ้าแซงฝั่งทางนี้นะครับ นี่ก็เป็น ห้วยนะครับเป็นห้วยเล็กๆเป็นคลองน้ำเล็กๆนะครับนี่ก็คือหญ้าแซงนะครับหญ้าแซง ขึ้นเยอะเลยนะครับ ผม สังเกตดูแล้วนะครับสังเกตดูแล้ว น่าจะได้อยู่ประมาณสัก 3-4 วันนะครับ 3-4 วัน ถ้าเกี่ยวคนเดียวนะครับถ้าเกี่ยวคนเดียวได้สัก 3-4 วันแต่ถ้ามีพวกเพื่อนเพื่อนมีน้ำมาด้วยนะครับน่าจะ สัก2 วันนะครับ2 วันหรือ1 วันนะครับก็น่าจะหมดเพราะว่าแต่ละคนก็มีวัวเยอะเหมือนกันนะครับมีวัวเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ผมก็ออกหาทุกวันนะครับออกหาทุกวันเพราะว่าหญ้าที่เราปลูกไม่พอนะครับผมก็ออกหาแบบนี้ทุกวันนะครับ แต่วันนี้ก็ เมื่อวานนี้นะเขาพามาด้วยนะครับพาผมมาด้วยเพราะว่าเขาไม่มีเพื่อนพอดี พาผมมาด้วยก็ พอดีมาเจอหญ้าตรงนี้นะครับ หญ้าสวยยาวเลยนะครับยาวตาม ห้วยนี้ไปเลยนะครับไกลอยู่นะครับ แล้วก็มีน้าคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นญาติกันกับ ผมนี่แหละพอดีเขาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ครับตอนนี้ก็ เกี่ยวเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาดูบริเวณที่ผมเกี่ยวนี่ครับ นี่โล่งเลยนะครับ โล่งเลย ผมถึงบอกว่า ผมจะย้ำอยู่ตลอดนะครับว่าFC ท่านใดนะครับที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับอยากจะเลี้ยงวัวหรือว่าทดลองเลี้ยงวัวหรือว่าอยากเลี้ยงเป็นอาชีพเลยนะครับ สิ่งสำคัญ ของการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็คือหญ้านะครับก็คือหญ้า หญ้านะครับต้องมีก่อนวัวนะครับ หมายความว่าอะไร ต้องปลูกหญ้าก่อนนะครับวางแผนก็คือ1ก็ต้องมี หญ้านะครับ ไว้ให้วัวนะครับ ไม่ใช่ว่า อยากเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็ไปซื้อวัวมาเลยนะครับแต่ว่าหญ้านะครับไม่มีนะครับหญ้าไม่มี คิดว่าจะ หาหญ้าตามแหล่งธรรมชาตินะครับให้ กับน้องวัวนะครับก็ นี่ครับ บางครั้งเราโชคดีนะครับเรามาหา หญ้านะครับก็เจอนะครับก็เจอแต่บางครั้งก็ ไม่มีนะครับไม่มีจริงๆนะครับถ้า FC ท่านใดนะครับที่ ซื้อวัวนะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้ราคาถูกนะครับ คิดว่าจะมาหาหญ้านะครับตามฤดูหรือตามธรรมชาติเหมือนผมที่ผมมาหาวันนี้นะครับวันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับโชคดีมากที่ หญ้านะครับขึ้นตามแหล่งธรรมชาติเนี่ยตามห้วยตามหนองตรงนี้นะครับผมมาเจอพอดีนะครับผมมาเจอก็คือได้ไปให้วัวแต่ ไม่ใช่ว่าผมจะไม่มีหญ้าสำรองนะครับผมก็ปลูกหญ้าสำรองไว้เหมือนกันนะครับเป็นหญ้าแพงโกล่ากับหญ้าลูซี่นะครับ แล้วก็หญ้ากินนีนะครับ ขนาดผมปลูกไว้6ไร่นะครับวัว9ตัวยังไม่พอนะครับยังไม่พอผมได้ มาเกี่ยวนะครับตามธรรมชาติอีกนะครับนี่ หลักๆเลยนะครับปัญหาของคนเลี้ยงวัวที่ซื้อวัวมาก่อนหญ้านะครับซื้อวัวมาก่อนหญ้าก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ขนาดผมมีหญ้าสำรองไว้แล้วนะครับปลูกหญ้ายังไม่พอเลยนะครับ ยังได้ออกมาหานะครับถ้า FC ท่านใดที่ซื้อวัวนะครับก่อนหญ้านี่แบบจะลำบากมากนะครับจะลำบากมาก จะลำบากจริงๆนะครับเพราะว่า ความโชคดีนะครับ ไม่มีเสมอไปนะครับบางครั้งเขาอาจจะพ่นยานะครับพ่นยาฆ่าหญ้านะครับพ่นยาฆ่าหญ้า หญ้าก็ไม่มีให้วัวนะครับ จะให้ฟางข้าว นะครับก็ ต้นทุนก็สูงนะครับเพราะว่าก้อนหนึ่งก็ ในช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จนะครับก็ก้อนละ25นะครับพอเข้าสู่หน้าหนาวหน้าแล้งก็ก้อนละ35 40 45 50แพงสุดๆนะครับแพงสุดๆแถวบ้านผมก้อนละ60นะครับก้อนละ60 บาทเลยนะครับโอ้โหสู้ไม่ไหวเลยนะครับสู้ไม่ไหวถ้าใครที่เลี้ยงวัวเยอะๆนะครับ ต้นทุนสูงมากนะครับ ยิ่งเป็นวัวเลือดร้อยนะครับราคา วัวเขาก็สูงอยู่แล้วนะครับต้องมาบำรุงเขาอีกนะครับไหนจะอาหารข้นไหนจะฟางข้าวมีแต่ค่าใช้จ่ายที่สูงๆนะครับส่วนของผมก็วัวบ้านๆนะครับวัวบ้านๆขายหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลักพันถ้าเรา เลี้ยงเขาแบบต้นทุนสูงนะครับเราก็ขายไม่ได้นะครับขายแล้วไม่ได้กำไรไม่ได้ราคานะครับนี่หลักๆเลยนะครับหลักๆเลยถ้าใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ ต้องมีหญ้าก่อนวัวนะครับไม่ใช่มีวัวก่อนหญ้านะครับ นี่วันนี้ผมก็ เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับเต็มซาเล้งแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเนินไม่ไหวนะครับขึ้นเนินไม่ไหวผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีช่วงบ่ายๆนะครับมีน้าเขาชวนมาผมก็จะมาอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เต็มซาเล้งแล้วนี่ ประมาณไหนนะครับประมาณไหนที่ผมเกี่ยว ให้ ได้1ลำซาเล้งนะครับ ผมจะเอาประมาณไหนไปให้วัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ผมก็มาห่างจากบ้านประมาณ20โลเลยนะครับ20โล ผมก็คิดอยู่นะครับว่า ต้นทุนนะครับต้นทุนค่าน้ำมันนะครับต้นทุนค่าน้ำมันที่ ไปกลับนะครับในแต่ละวันนะครับ นี่ ผมคิดหมดครับผมคิดหมดจดบันทึกหมดนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงวัวนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับนี่ทำบัญชีไว้เลยนี่ ก็จะประมาณนี้ครับเต็มแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเนินไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเนินไม่ไหว นี่ ก็ นี่ครับ ผมถึงย้ำทุกครั้งนะครับ ก่อนจะเลี้ยงวัวนะครับก่อนจะเลี้ยงวัวก็ต้องมีหญ้าก่อนนะครับมีหญ้าก่อน หญ้าปลูกไว้สำรองไว้นะครับถ้าไม่พอก็ออกมาเกี่ยวเหมือนผมเนี่ยครับออกมาเกี่ยวเหมือนผมตามแหล่งธรรมชาติตาม ไร่ตามสวนนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนี่ คลิปนี้ผมก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ กลับบ้านก่อน เด็กๆเห็นนี่เด็กๆชอบเลยนะครับนี่หญ้าเขียวๆแบบนี้ เป็นหญ้ากินนีนะครับกินนี คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์ด้วยครับ สวัสดีครับ